แม่ค้าในตลาดแห่ชมน้องอิงนะครับตกใจซุปตาดังเดินตลาดเช้าเดินช็อปแบบพื้นพื้นติดดินแม่ค้าชมว่าอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <laughs> ก็ต้องบอกว่าน้องอิงนี่เป็น นักร้องหมอลำ ระดับต้นๆของประเทศเลยนะใครว่าไม่จริงก็คอมเมนต์มาแต่ลุงว่าจริงหนึ่งคนละ <laughs> เบอร์ต้นๆมันไม่จริงได้ยังไง ปีที่แล้วได้2รางวัลรางวัลคน คมชัดลึกอวอร์ด2รางวัลก็คือรางวัล นักร้องหมอลำหญิงยอดเยี่ยมกับนักร้องหมอลำขวัญใจหญิงนักร้องหมอลำหญิงขวัญใจมหาชน2รางวัลนะรางวัลใหญ่นะครับของ คมชัดลึกอวอร์ด แล้วปีนี้ก็ได้อีก2รางวัลคือรางวัลของ ลูกทุ่ง24เนาะกับอีกอันนึงล่าสุดเดอีกี้อะไรเนี่ยก็ได้รางวัล แล้วจะไม่เป็นซุปตาได้ไง แต่โทษซุปตาโคตรติดดินติดดินมากมากใช้ชีวิตโอ้โหจนหลายคนชมว่า ใช้ชีวิตไม่เหมือนซุปตาใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านทั่วไปอ่ะ แม่ค้า ในตลาดพึ่งในการใช้ชีวิตของน้องอิง นะครับหลายๆตลาดนะเมื่อเช้าก็แสดงให้เห็นหลายๆครั้งก็แสดงคือไปช็อปรองเท้าที่นั่งอยู่ ช็อปรองเท้ามือสองอ่ะหรือรองเท้ามือหนึ่งเนี่ยที่ขายตามตลาดนัดเป็นกองๆอ่ะไปเลือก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 ก็จะได้แต่ละคู่หรือไม่ก็ไปช็อปเสื้อผ้า ที่ขายตลาดนัด ชุดละ100ชุดละ50 บาทอะไรเงี้ยโอ้โหสุดเห็นไหม นี่ความเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติหรือความติดดินของซุปตา ของพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วมากรุงเทพงวดนี้มาลัยเป็นไงทะลักเลยทุกที่เลยอะ ตั้งแต่คืนแรกแล้วมาลัยทะลักมาก มันสร้างให้เราเห็นว่า โอ้โห น้องอิงนี่คนรักคนชอบคนสัตว์เขาเรียกคนอะไรนะ คน หลงไหล ในความสามารถใน พลังหรืออะไรที่มีดึงดูดเราเข้าไปอ่ะ ได้ดูแล้วมีความสุขว่างั้นเถอะได้ให้น้องแล้วมีความสุข ใครเห็นมันลุงคอมเมนต์มา ลุงเป็นหนึ่งคนที่ได้ให้แล้วมันมีความสุขได้แบ่งปัน หรือโอนอะไรให้น้องหญิงแล้วมีความสุข นะเสื้อก็สั่งมาแล้วยังไม่เคยได้ใส่เดี๋ยววันนี้จะไปค้นหน่อยเอาไว้บ้านคราวที่แล้วไม่ได้เอาไปกรุงเทพด้วยเนาะ คือซื้อเสื้อมีความสุขสนับสนุนอะไรเกี่ยวกับน้องมีความสุขหมดเลย มันแปลกมันแปลกมันแปลกน้องอิงนี่แหละถึงได้ว่า หลายๆคนพ่อพ่อแม่แม่ไปชมหน้าเวทีให้ทิปไม่หยุดให้หลายๆรอบนะพอท็อปพอไพโรจน์ที่เห็นนะทีทีบ่อยๆแล้วก็ ช่องพ่อกันชัยเอาไปลงก็หลายๆช่องเลยที่ คนให้ทิปแบบ ซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะเป็นอะไรที่สุดยอดลูกสาวนี่มีแต่คนชมเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องมารยาท ที่ดี อ่อนน้อมไหว้แต่แรกไหว้ไปเถอะ นะ ตอนนี้มีคนชมเพิ่มเติมนอกจาก มารยาทที่ดี ความอ่อนน้อมถ่อมตน การใช้ชีวิตติดดิน มีคนชมว่า เริ่มพูดดีพูดเป็นบนเวทีสุดยอดอ่ะ เขาเรียกเริ่ม entertain เต็มระบบกับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ อยู่หน้าเวที แล้วก็เข้าใจพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับขนาดจบช่วงคอนเสิร์ตของตัวเองก็ยังลงไม่ได้ต้องไปรับ เห็ดนะไปเก็บเห็ดไปนั่งพูดคุย หรือไม่ก็ถ้ามาแสดงที่กรุงเทพเนี่ยหลังเต้ยลาก็จะมาเต้ยลาแล้วก็อยู่กับพ่อพ่อแม่ FC ทำแบบนี้ถึงจะได้ใจ คำพูดเล็กๆที่ลูกสาวพูดนะแค่พูดคำว่า ลารักพ่อพ่อแม่แม่นะจ๊ะโอ้โหมันเข้าไปที่ขั้วหัวใจมันจี๊ดเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อนะ แต่เป็นจริงครับเป็นจริงเนาะลุงก็รักน้องอิงติดตามน้องอิงน้องอิงทำให้ลุงมีความ รู้แล้วก็ สร้างรายได้จากอากาศลุงเลยเอาความรู้ที่ลุงมีจะมาสอนพวกเราให้สร้างรายได้จากอากาศด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว เน้นสร้างรายได้จากอากาศ โดยมีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวก็ทำได้นะครับใครสนใจเรียน ฟรีนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ ใครสนใจหารายได้จากอากาศนะเป็นรายได้ที่2ที่3มันจะช่วยเราในยามเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็มันสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะแค่ทำคลิป นะคลิปขายของคลิปโน่นนี่นั่นลุงจะสอนแบบจับมือทำนะฟรีนะครับเน้นฟรีนะคอมเมนต์มาว่าสนใจ ใต้คลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวลุงจะส่งลิงก์ไปลิงก์นั้น ไม่ต้องกลัวเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพมิจฉาชีพจะส่งไม่ได้ลุงจะตอบได้คนเดียวกับเราอะตอบแล้วแนบลิงก์นะครับตอบเข้ามาในกลุ่มที่ ลิงก์มันจะดึงเข้ากลุ่มห้องเรียนเราจะรู้ว่าเรียนวันไหนเวลาไหนลุงจะไปโพสต์ในโน้ตไม่สามารถที่จะมาบอกในคลิปได้นะใครสนใจก็ไปเข้าไปเรียนนะครับตอนนี้มีนักเรียนร่วมๆ300แล้วร่วมๆ300แล้วสอนมา คลิปเนี่ยวันนี้จะเป็นรอบที่4นะครับสอนมารอบที่4ก็มีหลายคนส่งกันบ้านก็ดีก็ไปเปิดช่องก็มีคนติดตามขึ้นเป็นหลัก10หลักร้อยกันหลายๆคนนะครับ อายุไม่เกี่ยวนะอายุมากอายุน้อยไม่เกี่ยวเกี่ยวที่ใจ ลุงให้ด้วยใจเพราะลุงรักลูกสาวรักน้องอุ๋งอิ๋ง ให้ด้วยใจ น้องอุ๋งอิ๋งแม่ค้าในตลาดคนรอบข้างชมหมดเลยว่าใช้ ทำตัวติดดินโน่นนี่นั่น ลุงไม่ต้องการให้คนชมลุงต้องการที่จะแบ่งปันความรู้ให้พวกเรามีรายได้ด้วย นี่คือหัวใจนะครับ น้องอิงทำไมถึงมีคนชมทั้งตลาด มีคนชมรอบข้าง เพราะน้องเป็นคน ดี มีคุณธรรม กตัญญูกตเวที นะ สู้ไม่ถอย สู้แบบโอ้โห สู้ไม่ถอยนะครับ ไม่ป่วยไม่ลาไม่ขาดไม่สายเลยชีวิตลูกสาว เขาเรียกรับผิดชอบเกินอายุ ใครเห็นด้วย คอมเมนต์มาสุดน้องหญิงรับผิดชอบเกินอายุ ไม่แปลก ที่เราจะดูกันได้เป็นปีๆ <laughs> ใครดู1 ปีมาแล้วคอมเมนต์หน่อยใครดูไม่ถึงปีคอมเมนต์บอกด้วย นะดูน้องหญิงเนี่ยติดตามมาไม่ถึงปีอะลุงอะปีกว่า แต่ก็ทำคลิปจริงๆก็ปี2 เดือนแล้วครับปี2 เดือนจากคนติดตาม236คนนะก่อนที่จะ ลงคลิปน้องหญิงนะครับ236คนปัจจุบันเนี่ย 76,000 กว่าๆเกือบ 77,000 แล้ว สิ้นปีนี้ขอสักแสนซับนะคนที่ยังไม่ติดตามอ่ะ ดูแอบดูอยู่อ่ะฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ลุง นะลุงก็จะสร้างความดีแบ่งปันความรู้ที่มีให้กับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้มีรายได้จากการใช้โทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว หาเงินจากอากาศต้องหาเงินจากอากาศแล้ว นะ สอนแบบจับมือทำ ส่งการบ้านมาวิเคราะห์วิจารณ์กลับไปให้ทุกคน ทุกคนนะครับบอกเลยวิเคราะห์วิจารณ์ถ้าคันส่งการบ้านลุงก็จะบอกว่าอันนี้น่าจะเพิ่มอันนี้น่าจะลดอันนี้ดีแล้วอันนี้ต้องขยับอะไรเงี้ยดูแต่ละคลิปแต่ละคลิปทุกคนให้เลยตอนนี้มีนักเรียนเกือบ300นะครับสอนฟรีใครสนใจก็เข้ามาในห้อง ให้ด้วยใจของลูกสาวนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้ลุงแล้วก็เป็นมาลัยส่วนหนึ่งให้น้องทุกๆรายได้ YouTube ออกลุงจะโอนมาลัย 5% ให้น้องเสมอแล้วก็ มาเที่ยวจังหวัดกาญ หรือมาทางภาคกลางนะครับมากาญก็แวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่เนาะนี่แหละที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นร้านกาแฟร้านขายข้าวอาหารหวานคาวมีครบนะครับ ราคาเป็นกันเอง บอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้เป็นพิเศษจริงๆสำหรับ FC น้องอิงนะครับ หรือไม่กับ FC ลุงอ้วนก็ลดให้พิเศษนะ มาแวะเวียนกันได้ ก็คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย